ป๊าป๊าแกบอกแกไปเรียนขับกันนี้แกบอกว่าอ๋อฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดหัวมากเธอเบรกแรงมากฉันไม่ไหวหนึ่งชั่วโมง สี่พัน บาททุกคนแพงมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่นิดห่างหายไปนานมากๆนะคะ ก็มีหลายคนถามเข้ามานะคะ ว่านิดหายไปไหนทำไมไม่ทำคลิปเลยนะคะ นิดหายไปเรียนทำใบขับขี่นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็กลับมาแล้วค่ะ กลับมาเพื่อมาแจ้งข่าวดีกับทุกคนนะคะ ว่านิดสอบผ่านแล้วค่ะ ได้ใบขับขี่ของประเทศสวิสมาครอบครองแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าได้มาแบบยากมากๆ อุปสรรคเยอะแล้วก็เสียน้ำตาไม่ใช่น้อยนะคะ แต่วันนี้นิดสอบผ่านแล้วค่ะ นิดไปสอบเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ธันวาที่ผ่านมานะคะ ก็หลังจากที่นิดสอบผ่านนะคะ นิดก็ลงโพสต์ลงไปในในเพจ Facebook นะคะ พี่ๆเพื่อนๆก็มาแสดงความยินดีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ก็มีคำถามตามมาว่า ทำใบขับขี่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันต้องใช้เงิน เยอะมากจริงๆหรือเปล่าเป็นแสนสองแสนสามแสนจริงๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ใช้เวลาแค่สามเดือนจริงๆหรอทำได้ยังไงนะคะ วันนี้นิดก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ อันดับแรกก็คือจริงๆนิดมีความคิดว่าจะทำใบขับขี่ตั้งแต่สองปีที่แล้วถ้าใครติดตามกันมาเนาะแต่ว่า ตอนที่นิดเริ่มทำตอนนั้นนะคะเพิ่งเริ่มได้อาทิตย์สองอาทิตย์นี้ก็มาป่วยโควิดนะคะ ก็เป็นลองโควิดช่วงนั้นนี่รู้สึกว่า สมองจำอะไรไม่ได้นะคะ ช่วงที่ป่วยจำอะไรไม่ได้เรียนอะไรก็ไม่เข้าหัวนะคะ นี่ก็เลยพับโครงการไปก่อนก็คือไม่ได้ทำอะไรเลย จนมาถึงเดือนกันยาของปีนี้นะคะ ก็มีโอกาสได้ไป ออกไปดื่มกาแฟกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ก็เห็นพี่ๆเขาคุยกันเรื่องการจะทำใบขับขี่ที่สวิตเนาะเขาก็เลยเออน้องนิดทำไมไม่ทำเออลองไปทำดูสิน้องนิดพอได้ภาษาลองทำดูไหมนี่ก็รู้สึกว่าเออมันน่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ก็เลยตัดสินใจ เริ่มโหลดแอปพลิเคชันมาเรียนกับตัวเองนะคะ ทุกคนในวันที่ วันแรกที่นิดเริ่มเรียนก็คือวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนาะนิดโหลดมาปุ๊บ นิดก็มาเรียนกับตัวเองนะคะ โหลดมาทั้งหมดสองแอปนะคะ ก็จะมีแอปหนึ่งจะราคา สิบเก้า ฟรังเก้าสิบ นะคะ แล้วอีกแอปหนึ่งก็จะราคา ยี่สิบสี่ ฟรังนะคะนิดโหลดมาสองแอปเดี๋ยวนิดจะขึ้นให้ดูว่าแอปไหนนะคะที่นิดเรียนนะคะนิดเลือกเรียนในภาษาฝรั่งเศสเพราะว่า นิดอาศัยอยู่ฝั่งที่พูดภาษาฝรั่งเศสนะคะจำเป็นต้องเข้าใจป้ายจราจรเข้าใจกฎหมายในเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็โหลดมา ทั้งหมดมีประมาณห้าร้อยกว่าคำถามนะคะ รวมสองแอปรวมรวมสองแอปก็ประมาณเกือบเกือบหกร้อยคำถาม ที่เราต้องเรียนเรียนทุกคำถามคำตอบนะคะ เพื่อที่จะไปสอบจริงแค่ห้าสิบข้อนะทุกคนเอาเขาเลือกเอาแค่ห้าสิบข้อ แต่ว่าเราต้องเรียนทุกข้อให้เราจำให้ได้แต่ปัญหาของนิดก็คือว่านิดไม่ได้เก่งภาษามากมาย จริงอยู่ว่าสอบผ่าน ระดับ บี หนึ่ง มานะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งเป๊ะเวอร์ขนาดนั้น แต่ก็พยายาม อ่านให้ได้มากที่สุดนะคะก็คือมีมีพี่คนนึงถามมาว่าใช้เทคนิคอะไรในการจำข้อสอบนะคะนี่จะบอกว่านี่ก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรแค่เราต้องฝึกบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะนี่จำได้ว่านี่ท่องทุกวันท่องทุกวันเข้าห้องน้ำไปนั่งในในห้องน้ำก็ยังเปิดดูยังท่องก่อนนอนก็ท่องตื่นขึ้นมาก็ท่องหกร้อยข้อนี้นี่ต้องท่องทุกทุกวันนะคะต้องอ่านอ่านคำถามอ่านคำตอบอ่านคำถามอ่านคำตอบใช้วิธีท่องจำเอาเพราะว่าเราไม่ได้ แตกฉานเรื่องภาษานะคะก็จะดูรูปภาพดูคำถามดูคำตอบนะคะ เทคนิคที่จะทำให้เราสอบผ่านได้ดีที่สุดก็คือเราต้องอ่านได้บ้างไม่ใช่อ่านไม่ได้เลยไม่ใช่จำแค่รูปภาพแล้วต้องตอบวันนี้เพราะว่าวันสอบจริงน่ะ จริงอยู่ว่าเราเรียนในแอปใช่ไหมคะถ้าสมมติว่ามีรูปภาพแล้วมันมีคำถามเอ้ยมีคำถามแล้วมีคำตอบใช่ไหม วันสอบจริงน่ะ มันจะไม่ได้เรียงข้อ A ข้อ B ข้อ C นะทุกคน มันจะสลับนะคะเขาจะสลับข้อ C ไปข้อ B ข้อ B ไปข้อ A สลับกันแบบนี้นะถ้าใครใช้วิธีการจำรูปภาพรูปภาพนี้ตอบ A อันนั้นคือไม่ผ่านแน่นอนเพราะเขาจะสลับขึ้นขึ้นขึ้นข้างบนข้างล่างแล้วก็รูปภาพเนี่ยบางครั้งไม่ได้เหมือนกับในแอปที่เราเรียนเป๊ะๆเขาก็จะมี รูปภาพที่มันใกล้เคียงหรือว่าอาจจะสับสลับกันบ้างแต่ว่า น่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่มันตรงกับแอปเป๊ะๆเลยถ้าใครตั้งใจเรียนจริงๆนิดคิดว่าสอบได้นะคะแต่พยายามอ่านไม่ใช่แค่ท่องจำอย่างเดียวนะคะอ่านให้ให้เราเข้าใจมากที่สุดนะคะนี่ก็เรียน เริ่มเรียนวันที่เจ็ดกันยา ในช่วงขณะที่นิดเรียน ข้อเขียนนี้นะคะนิดก็ทำเรื่อง ทำเรื่องขอสอบข้อเขียนไปก็คือก็ไปได้แบบฟอร์มมานะคะแล้วก็ต้องกรอกแบบฟอร์ม กรอกแบบฟอร์มเพื่อขอยื่นทำใบขับขี่นะคะสอบข้อเขียนแล้วก็จะมีการไปถ่ายรูปถ่ายรูปติดบัตรนิดจ่ายไป อ่าสิบห้าฟรังนะคะเป็นถ่ายรูปติดบัตรเครื่องอัตโนมัตินะคะสิบ สิบห้าฟรังแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะได้ไปตรวจสายตาว่าสายตาเราดีไหมมองเห็นสีส้มสีแดงสีเขียวดีไหมสายตาสั้นสายตายาวจำเป็นต้องใส่แว่นในการขับรถหรือเปล่านะคะค่าใช้จ่ายในการตรวจวัดสายตานะคะอยู่ที่ยี่สิบห้าฟรังตรวจวัดสายตาเสร็จเรียบร้อยนะคะนิดไม่จำเป็นต้องใส่แว่นตาในขณะขับนะคะแต่หลายครั้งที่นิดออกไปขับนิดจะใส่แว่นตาเพื่อความมั่นใจของตัวเองนะคะ ตรวจวัดสายตาเสร็จแล้วก็จะไปเอาใบแบบฟอร์มนี่แหละค่ะไปที่อำเภอนะคะให้อำเภอเขาประทับตาให้ว่าเราพักอาศัยอยู่ที่เมืองนี้จริงๆบ้านเลขที่นี้จริงๆนะคะพอได้ทุกอย่างครบเรียบร้อยนะคะรูปถ่ายแล้วก็ประทับตาจากอำเภอแล้วก็ตรวจวัดสายตาแล้วก็กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มนั้นนะคะเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องส่งไปที่ขนส่งนะคะขนส่งจะใช้เวลาพิจารณาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะว่าเรามีคุณสมบัติที่จะทำใบขับขี่ได้หรือเปล่านะคะนี่ส่งไปแล้วปุ๊บในขณะที่รอใบเหลืองนะคะนี่เรียกว่าใบเหลืองแล้วกันนะคะเป็นใบอนุญาตในการไปสอบได้นะคะในขณะที่นิดรอใบนี้นะคะนี่ก็ลงทะเบียนเพื่อที่จะไปอบรมปฐมพยาบาลนะคะการอบรมปฐมพยาบาลนี่เราต้องอบรมก่อนที่จะไปสอบข้อเขียนนะคะทุกคนเพราะว่าวันที่เราไปสอบข้อเขียนเราจำเป็นต้องมีใบเหลืองแล้วก็ใบอบรมปฐมพยาบาลนะคะเราถึงจะสามารถเข้าห้องสอบได้นะคะ นี่ก็ลงทะเบียนไปนะคะนี่ได้อบรมประมาณวันที่สิบแปดนะคะไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้ขอดูสิบแปดหรือว่า สิบแปดกันยานะคะสิบแปดกันยาแล้วก็ สักครู่นะคะทุกคนเอ่อใช่ค่ะวันที่สิบแปดกันยานะคะนี่ได้อบรมปฐมพยาบาลนะคะวันที่สิบแปดกันยาแล้วก็วันที่ยี่สิบห้ากันยาสองวันนะคะวันละห้าชั่วโมงนะคะเราต้องอบรมทั้งหมดสิบชั่วโมงเขาก็แบ่งเป็นสองวันก็คือวันละห้าชั่วโมงนะคะนิดอบรมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่ามั่นใจกับ ข้อสอบที่ตัวเองเรียนมาข้อสอบข้อเขียนนะคะก็เลยเริ่มรู้สึกมั่นใจก็เลยติดต่อครูครูคนที่ให้อบรมเรานะคะอบรมปฐมพยาบาลนะคะบอกแกว่าฉันอยากลองทำข้อสอบเสมือนจริงกับเธอดูก่อนกับครูดูก่อนก่อนที่เราจะไปสอบจริงที่ขนส่งนะคะครูก็บอกมาเลยมาลองเลยเพราะว่าในหกร้อยคำถามเนี่ยนะคะครูจะสุ่มให้เราห้าสิบคำถามเหมือนขนส่งเลยแต่ว่าวันที่เราไปสอบขนส่งเราไม่ได้ข้อสอบข้อเดียวกันนะคะเพราะว่าเราไม่รู้เขาจะสุ่มอันไหนให้เราก็คือไปเรียนกับไปไปสอบกับครูเขาก็สุ่มให้เราเหมือนกันนะคะสุ่มให้ห้าสิบคำถามนี้ก็ไปลองดู ในห้าสิบคำถามนะคะนี่สอบได้สี่สิบเก้าอ่าสี่สิบเก้าคะแนนนะคะก็คือสี่สิบเก้าข้อนี้ถูก ทุกข้อนะคะแต่ว่าข้อที่ห้าสิบเนี่ยมันจะมีในในในหนึ่งคำถามนะคะสามารถมีคำตอบได้สองข้อ ก็คือข้อนั้นน่ะนิดทำถูกข้อเดียวอีกอันนึงไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ ติ๊กไปนะคะก็เลยผิดนั่นก็คือผิดสี่สิบเก้าข้อนะคะครูบอกอู้เธอทำคะแนนได้ดีมากเลยถ้าเธอทำได้ขนาดนี้เธอสามารถไปสอบได้เลยฉันลงวันสอบให้เธอได้เลยนะ Nittaya เธอจะสอบเลยหรือเปล่านะคะ นิดก็เลยบอกครูว่างั้นฉันลงสอบเลยแล้วกันเธอเอ่อรบกวนเธอสะช่วยลงสอบให้ฉันหน่อยได้ไหมนะคะแกก็ลงสอบให้นิดนิดก็ได้วัน วันที่สิบนะคะวันสอบข้อเขียนนิดได้วันที่สิบ ตุลานะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ นิดเริ่มเรียนข้อเขียนวันที่เจ็ดกันยาแล้วก็ไปสอบข้อเขียนวันที่สิบตุลา ตอนบ่ายสามนะคะวันที่ไปสอบก็ค่อนข้างจะตื่นเต้นนะคะแต่รู้สึกมั่นใจในตัวเองเนาะว่าน่าจะได้อยู่ก็เลยไปนะคะช่วงบ่ายป๊าป๊าพาไป พอเข้าห้องสอบไปนะคะมันจะมีคอมพิวเตอร์เรียงๆติดกันเลยนะทุกคนติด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 กันเลยนะคะเพราะว่า ในความเป็นจริงนะถึงเราจะนั่งติดกันเราก็ไม่สามารถที่จะลอกกันได้เพราะว่าแต่ละคนเขาจะสุ่มคำถามให้ห้าสิบ ห้าสิบ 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 ห้าสิบนั่งติดกันก็ลอกกันไม่ได้นะคะเพราะว่าคำถามไม่เหมือนกัน พอเข้าห้องสอบไปปุ๊บนะคะเขาก็จะให้เรา โชว์บัตรบัตรประชาชนเรานะคะ permit B ของนี้เป็น permit C นะคะให้เราโชว์บัตรประชาชนเราแล้วก็ให้โชว์ใบเหลืองใบอนุญาตสอบนะคะแล้วก็ใบผ่านอบรมปฐมพยาบาลพอเรา แสดงตัวตนทั้งสาม สามใบที่เขาต้องการเสร็จแล้วนะคะเราก็สามารถทำข้อสอบได้เลยนี่ก็กดทำข้อสอบไปเวลาสอบจริงนะคะทุกคนอย่าพยายามท่องจำนะไปพยายามท่องจำพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดเพราะว่าอย่างที่นิดบอกนะก็คือมีคำถามมีคำตอบมีรูปภาพมันจะสลับไปสลับมานะคะพยายามอ่านให้ได้มากที่สุดพอวันสอบข้อเขียนนะคะคะแนนทั้งหมดห้าสิบข้อเนาะ สอบเสร็จแล้วปุ๊บนี่ก็กดส่งคำคำตอบไปหาครูอีกโต๊ะหนึ่งนะคะพอส่งคำตอบไปแล้วนี่ก็เดินไปหาครูแล้วก็ยื่นใบเหลืองให้เขาใบอนุญาตสอบให้เขานะคะ แกก็เอาไปดูแล้วก็แกก็ตรวจคำถามตุ๊ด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  อ่ะเธอผ่านนะเธอผิดแค่สามข้อเองอู้หนึ่งดีใจมากๆเลยนะคะเพราะว่า มันมีหลายข้อที่นี่รู้สึกว่านิดไม่ค่อยมั่นใจเพราะว่าด้วยด้วยคำว่าบางครั้งเขาแต่งรูปประโยคใหม่หรือว่าเขาสลับขึ้นบนมันมีหลายข้อที่ที่นิดรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าสรุปก็คือผ่านนะคะได้สี่สิบเจ็ดข้อจริงๆผิดได้ประมาณสิบสี่ข้อเลยนะทุกคนแต่นิดผิดแค่สามข้อก็ผ่านไปนะคะ พอผ่านไปแล้วปุ๊บหลังจากนั้นสอบผ่านปุ๊บแล้วนะคะหลังจากนั้นประมาณ สองถึงสาม วันนะคะเขาจะส่งใบเหมือนใบขับขี่ชั่วคราวนะคะใบอนุญาตขับนะตอนนั้นใบอนุญาตให้สอบข้อเขียนพอสอบข้อเขียนผ่านแล้วเขาจะให้อีกใบหนึ่งเป็นใบอนุญาตขับนะคะเดี๋ยวนี้จะเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ นี่นะคะไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นชัดหรือเปล่ามันเป็นกล้องหน้านะเขาก็จะส่งใบนี้ให้เราหลังจากที่เราสอบข้อเขียนผ่านแล้วนะทุกคนข้อเขียนผ่านแล้วหลังจากนั้นสามวันจะได้ใบนี้มาก็คือใบอนุญาตขับขี่ชั่วคราวนะคะได้ใบนี้มาแล้วเราสามารถขับรถจริงได้เลยนะคะแต่ว่าไม่สามารถขับคนเดียวได้ ต้องขับกับคนที่มีใบขับขี่มาแล้วมากกว่าสามปีนะคะแล้วก็ติดสัญลักษณ์ตัว L ข้างหลังรถด้วยนะคะให้เขารู้ว่าเราเป็น ผู้เรียนขับนะคะไม่ใช่คนที่ขับรถเป็นแล้วนะคะแล้วก็ให้ระวังสุดๆนะคะไม่สามารถขับคนเดียวได้นะทุกคนต้องมีคนนั่งข้างตลอดนะคะนิดเองไม่เคย ไม่เคยขับคนเดียวเลยแม้จะเป็นการขับเข้าจอดใน parking ของห้างของอะไรนี่ไม่เคยขับคนเดียวเลยเพราะรู้สึกว่า ถ้าเผื่อว่า เกิดนู่นนี่นั่นมานะคะมันจะเป็นปัญหาในอนาคตนะคะก็ทำให้มันถูกต้องดีที่สุดนะคะนี่มีคนนั่งข้างตลอดนี่ก็เริ่มขับตั้งแต่ สิบสอง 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 ตุลา สิบสาม ตุลาที่นี่ได้ใบนี้มานะคะนี่ก็เริ่มไปขับครั้งแรกขับกับป๊าป๊าที่ไร่องุ่นแถวบ้านนี่แหละค่ะขับประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะครั้งแรกที่นิดขับนี่ช้ามากช้าขนาดที่ป๊าป๊าแกบอกโอ้ฉันรู้สึกว่าคนเดินยังเร็วกว่าเธอนะคะเพราะว่านิดกลัวนิดยังไม่เคยขับเนาะเคยเรียนที่เมืองไทยแต่นานมาแล้วหลายปีมาแล้วนะคะ ขับนี่แบบช้ามากๆแล้วก็เบรกทีนี้เบรกแบบเบรกหัวที่ <laughs> ป๊าป๊าแกบอกแกไปเรียนขับกันนี้แกบอกว่าอ๋อฉันไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันปวดหัวมากเธอเบรกแรงมากฉันไม่ไหวจริงๆฉันต้องพักนะคะเน็ตก็ได้เรียนขับในไร่กับแกแค่สองวันก็คือวันละครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะเสร็จแล้วป๊าป๊าก็ไม่อยู่ไปธุระนะคะนิดก็เลยได้เรียนกับพี่เป้นะคะพี่เป้แล้วก็สามีของพี่เป้นะคะแกมาช่วยนิดในการนั่งนั่งข้างนิดนะคะพอวันแรกที่แกมา พานิดขับนะคะ มาถึงปุ๊บเออ Nittaya เธอต้องขึ้นถนนใหญ่เลยนะทั้งๆที่นิดยังขับไม่ได้แต่พอแกบอกว่าเดี๋ยวฉันจะบอกเธอเองว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เธอมั่นใจฉันจะพาเธอไปเองนะคะขึ้นถนนใหญ่แฟนพี่เป้นะคะซึ่งเขามีใบขับขี่มานานมากๆแล้วนะคะนั่งข้างแล้วก็มีพี่เป้แล้วก็หลานหลานน้อยอยู่ข้างหลังไปด้วยกันนะคะวันแรกที่นิดลองขับก็คือฝนตกด้วยค่ะทุกคนฝนตกแต่ไม่ได้ตกแรงแล้วก็ขึ้นถนนจริงๆขับ ขับลองลองลองเลี้ยวเหมือนกับว่าเข้าวงเวียนขับตรงออกออกซ้ายออกขวาตีฟงตีไฟเทคนิคที่เราต้องเรียนนะคะนี่ก็เรียนกับพี่เป้ประมาณสามวันสามวันสี่วันเท่านั้นนะคะนี่ก็หยุดไปแล้วก็ไปเที่ยว ช่วงนั้นน้องปั้นปิดเทอมด้วยนะคะนี่ก็ไปเที่ยวมิลานไปนู่นนี่นั่นเป็นอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆเป็นสิบวันเลยที่ไม่ได้ขับนะคะเสร็จแล้วก็ป๊าป๊ากลับมากับนิดเองกลับจากมาเที่ยวแล้วนะคะก็เลยได้ได้ขับแบบจริงจังก็คือ ขับกับรถตัวเองเพราะว่าป๊าป๊าแกซื้อรถมือสองให้นิดให้มาลองขับเนาะทุกคนแล้วทีนี้ขับกับตัวเองขับทุกวันทุกวัน ไปกับพี่เป้ไปกับอ่าป๊าป๊าทุกวันนะคะการขับของที่เนี่ยนะมันไม่ได้ง่ายนะทุกคนมันไม่ได้ง่ายเพราะว่านิดอยู่ในแถบที่มีภูเขาเยอะมากสิ่งที่นิดกลัวที่สุดก็คือความสูงแต่ว่าถนนที่เนี่ยมันจะเป็นถนนเล็กๆที่ขึ้นบนภูเขาถนนที่เข้าไปในไร่องุ่นในซอกในซอยที่เป็นถนนเล็กๆแล้วก็ไม่มีไม่มีไม่มีรั้วนะทุกคนไม่มีรั้วเราสามารถมองลงไปแล้วมัน มันน่ากลัวมากและ คือสิ่งที่นิดกลัวที่สุดในการขับขึ้นเขาขับลงเขาแล้วก็การขับของที่นี่นะคะ ขึ้นทางด่วนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบก็ต้องไป หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสิบความเร็วต้องได้ ขึ้นจะเข้าทางด่วนนี่ต้องดูระยะห่างต้องตีฟงตีไฟ ซึ่งมัน ไม่ใช่ว่าอยากขับยังไงก็ขับถ้าเขาให้ขับห้าสิบเราก็ต้องห้าสิบ สามสิบก็ต้องสามสิบ ยี่สิบก็ต้องยี่สิบ แปดสิบก็ต้องแปดสิบ เจ็ดสิบก็ต้องเจ็ดสิบ ร้อยก็ร้อยยี่สิบก็ต้องร้อยยี่สิบจะไปช้าๆไม่ได้นะคะก็คือถ้าขับก็คือต้องไปตาม ข้อกำหนดของเขาแล้วก็เราต้องดูป้ายตลอดเวลาป้ายป้ายจราจรของประเทศสวิตนี่มันเยอะ มากๆเยอะแบบอ๋อ เยอะสุดๆนะคะในทุกห้าสิบเมตรนี่ปีป้ายนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะคะ ตาต้องดูป้ายไฟไฟเลี้ยวต้องตีตลอดเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาดูรถคันหน้าดูรถข้างหลังสเต็ปรายละเอียดยิบย่อยที่เราต้องเรียนนะคะ เยอะมากนิดก็ขับอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะคะเริ่มรู้สึกว่า จากที่ขับถนนธรรมดาเริ่มได้ขึ้นเขาซอยเล็กๆที่มันต้องหลบกันขึ้นเขาแล้วต้องหลบรถอีกคันนึง ช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่เริ่มรู้สึกว่าอุ้ยทำไมมันยากจังเลยทำไมมันยากขนาดนี้ นี่รู้สึกว่ามันมันมันเป็นอะไรที่มันน่าจะเกินความสามารถของเรานะคะช่วงนั้นนี่ท้อจนบอกพี่เป้บอกสามีว่าฉันไม่ขับแล้วฉันไม่ขับกับเธอแล้วต่อไปนี้ฉันไม่ขับรถฉันจะไม่อยากได้ใบขับขี่แล้วนะคะเพราะว่าขับกับสามีบางครั้งน่ะการที่เขานั่งกับเราเราเป็นมือมือใหม่เนาะเราก็อาจจะไม่ได้ขับเป๊ะมากไม่ได้แบบขับดีมากเขาก็กลัวเขานั่งข้างเราก็โอ๊ยทำไมเธอขับอย่างนั้นทำไมเธอขับอย่างนี้กลายเป็น ไม่ขับแล้วฉันไม่ขับแล้วนะคะตอนนั้นนะคะช่วงสองสามอาทิตย์ที่นิดเรียนรู้สึกว่าท้อแล้วก็ เบรกก็เบรกไม่ได้สักทีเบรกก็หัวทิ่มอยู่งั้นแหละมันทำไม่ได้สักที ก็เลยบอกให้เป้ว่านิดไม่นิดไม่ขับแล้วนะพี่เป้ไม่เอาแล้วใบขับขี่ขึ้นเขามันไม่ได้จริงกลัวมากเพราะว่าขึ้นเขาก็ต้องไม่ใช่ว่าค่อยๆขับขึ้นไปก็ไม่ได้ขึ้นเขาก็ต้องทำความเร็วให้มันได้พอเห็นรถข้างหน้าแล้วก็ต้องหลบแล้วถนนเล็กนิดเดียวคือมันเกินความสามารถเราก็เลยบอกแกไปแบบนั้นนะคะพอนิดบอกแกไปวันนั้นวันถัดมาแกก็มาเลยมากับสามีพี่เป้มากับสามีแก แกบอกว่าป่ะเดี๋ยวพี่พาไปขับมันต้องได้สิคนอื่นเขาทำได้เราก็ต้องทำได้สิป่ะพี่พาไปเองเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไงขึ้นเขามันเป็นยังไง แล้วทีนี้มีคำหนึ่งที่ที่ที่สามีพี่เป้พูดนะคะว่า Nittaya เธอเห็นไหมว่างานแกะสลักของเธอเนี่ยมันสวยมากเลยนะมันสวยมากๆจนถึงขนาดว่าเธอสอนคนอื่นได้ เธอรู้ไหมว่าเผื่อเธอจะทำได้ขนาดเนี้ยเธอไม่ได้ทำครั้งเดียวอาทิตย์เดียวสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วมันได้เลยเธอใช้เวลาในการฝึกฝนใช้เวลาในการ พัฒนาตัวเอง ตั้งนานเผื่อมันจะทำได้จนถึงวันนี้เผื่อมันจะแกะได้แบบสวยได้ขนาดนี้มันต้องใช้เวลาการขับรถมันก็เหมือนกันการขับรถเธอขับเธอเพิ่งมาเรียนขับได้แค่สามอาทิตย์แล้วเธอบอกว่าฉันไม่มีปัญญาทำได้หรอกฉันไม่สามารถขับได้หรอกซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เธอเพิ่งเธอเธอเพิ่งเริ่มเองเธอเพิ่งเริ่มได้สามอาทิตย์เองซึ่งหลายคนมากเลยที่เขาขับสามอาทิตย์แล้วขับไม่ได้เท่าเธอเลยนะ อันนี้คือเธอทำได้ดีมากๆแค่นี้เธอก็จะท้อแล้วเหรอขับรถมันก็เหมือนแกะสลักกันแหละมันต้องใช้เวลากับมันมันต้องฝึกฝนยิ่งขับยิ่งฝึกมันยิ่งได้ พอแกพูดแบบนั้นนะคะนี่ก็เลยกลายเป็นว่าเหมือน เออมันมีสติเออแกพูดมันก็จริงพอมาเปิดดูเอ ปฏิทินของตัวเองใช่เราเพิ่งขับมาแค่สามอาทิตย์เองทำไมต้องกดดันตัวเองขนาดนี้เบรกก็ไม่ได้ดีสักทีอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้นี่คือมันเยอะแยะไปหมดขับกับผัวนี่ก็แทบจะทะเลาะกันบ้านแตกนะคะก็เลยกลายเป็นเออพอแกพูดอย่างนั้นนี่ก็เลยมีสติอ่ะจริงด้วยเอาเริ่มใหม่นี่ก็ไปเริ่มใหม่แล้วแกเออสอนนะหมุนพวงมาลัยหมุนแค่นี้ตอนแรกถ้าเข้าโค้งแบบเนี้ยนี่จะหมุนอ้าวไม่พออ่ะหมุนอีกอ้าวไม่พออ่ะหมุนอีกแล้วทีเนี้ยแกบอกไม่ไม่ได้ถ้าเราเห็นโค้งแล้วเราต้องชะลอรถแล้วเราเห็นโค้งพอไปถึงโค้งไม่ต้องเบรกแรงก็คือหมุนไปเลยตามโค้งนู่นนี่นั่น พอเริ่มมีสติเริ่มคิดได้อ่ะเริ่มใหม่เริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นเริ่มเย็นลงแล้วก็ไม่กดดันตัวเองมากเพราะว่าช่วงนั้นน่ะนี่รู้สึกว่ามันยาก ด้วยความว่ามันยากเออเริ่มเริ่มเริ่มเข้าใจแล้วทีเนี้ย ช่วงที่เรียนขับได้แค่สามอาทิตย์ทุกคนนี่ก็ลงเรียนขับกับครูด้วยเรียนขับกับครูเนี่ยชั่วโมงแรกชั่วโมงแรกนี่ลงเรียนไปสองชั่วโมงขับกับครูสองชั่วโมงเราไปขับกับครูชั่วโมงแรกครูพาขึ้นทางด่วนครูพาขึ้นเขาทำนู่นทำนี่คือมันยากไปหมดมันเป็นอะไรที่ เราเรากลัวนะเพราะว่าเราเรามือใหม่แล้วขึ้นทางด่วนต้องขับเร็วเพราะว่าขึ้นทางด่วนครั้งแรกนี้ขึ้นกับครู ขึ้นทางด่วนก็ต้องขับเร็วต้องนู่นต้องนี่ขึ้นทางด่วนครั้งแรกทุกคนนิดหูดับครูบอกว่าต้องเหยียบคันเร่งนี่คือเหยียบแบบแกพูดอะไรหนูหูนิดหูดับฟังอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็เลยกลายเป็นว่าเอ้ยมันยากมากเลย หลายๆสิ่งหลายๆอย่างคือไปไปเรียนมาแรกกับครูครูบอกเอ้ยเธอขับดีนะเธอขับได้เดี๋ยวฉันลงวันสอบให้เลยนี่ก็ยังงงตัวเองว่าฉันขับดีตรงไหนเอาตรงไหนมาดียังไม่ได้มั่นใจตัวเองขนาดนั้นขึ้นทางด่วนก็เพิ่งครั้งแรกทำไมเธอบอกว่าฉันขับดีแต่ว่าเธอขับดีฉันมั่นใจว่าเธอขับได้ฉันจะลงวันสอบให้เธอยิ่งกดดันไปอีกเพราะว่าครูลงครูลงวันสอบให้นี่ก็คือวันที่สิบเอ็ดธันวาคมซึ่งมันเหลือเวลาแค่เดือนเดียว พระเจ้ามันมีเวลาแค่เดือนเดียวทำไมทุกอย่างมันเร็วไปหมดสอบข้อเขียนก็แค่เดือนเดียวอ่าสอบผ่านแล้วสอบขับเธอก็ให้เวลาฉันแค่เดือนเดียวทำไมมันเร็วขนาดนั้น ครูก็เลยบอกว่าใจเย็นๆ Nittaya ฉันมั่นใจว่าเธอสอบได้แต่ถ้าสมมุติว่าก่อนวันจะสอบจริงอ่ะฉันจะ test เธออีกทีถ้าสมมุติว่าฉัน test แล้วน่ะเธอไม่ผ่านเธอขับไม่ได้เนี่ยฉันก็จะเลื่อนวันสอบให้เธอไม่ต้องกังวลตรงนั้นไม่ต้องไปกดดันตรงนั้นเธอขับให้ดีที่สุดทำให้ ตัวเองมั่นใจที่ที่สุดแค่นั้นพอ ทุกคนก็ให้กำลังใจสามีให้กำลังใจพี่เป้เพื่อนฝูงทุกคนให้กำลังใจนะคะนี่ก็เริ่มพยายามเรียนขับเรียนขับเรียนขับกับครูเออก็เลยเรียนขับกับครูทุกอาทิตย์นะคะอาทิตย์ละสอง สองชั่วโมงอาทิตย์ละสองชั่วโมงก็คือ นิดกะไว้ว่าก่อนที่จะถึงวันสอบน่ะนิดต้องได้เรียนกับครูประมาณสิบชั่วโมงนะคะก็กะกะกะ พอเริ่มอ่าสี่อาทิตย์เดือนนึงไปเริ่มมั่นใจตัวเองมากขึ้นเริ่มสนุกกับการขับเริ่มพอเราทำอะไร ได้เราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันสนุกแล้วอยากจะทำได้มากขึ้นแล้วอยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นโชคดีที่ว่านิดมีรถของตัวเองแล้วก็ช่วงนี้ว่างไม่ได้ทำงานไม่ได้ ทำอะไรนะคะก็เลยจะมีเวลาทุ่มเทกับกับการขับมากขึ้นนะคะบางวันนี่ขับ สี่ห้า ชั่วโมงนะทุกคนขับ สี่ห้า ชั่วโมงไปทุกซอกทุกซอยถนนทุกเส้นที่เราคิดว่าเราจะได้ขับก็คือถ้าเราจะสอบเมืองไหนนะเราต้องทำความเข้าใจกับเมืองนั้นว่าเมืองนั้นมีถนนกี่เส้นมีป้ายจราจรอะไรอยู่ตรงไหน จำกัดความเร็วอะไรขนาดไหนตรงไหนตรงไหนคือต้องไปให้เรารู้ทุกทุกซอกทุกซอยจะดีที่สุดเพราะว่าวันสอบจริงเราจะได้ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะวันสอบจริงถ้าถนนที่เราเคยไปแล้วมันจะทำให้เราลดความประมาทเออเรารู้แล้วถนนเส้นนี้ตรงไปมันจะมีแยกนะมันจะความเร็วประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะนี่ก็เออเริ่มผ่อนคลายเริ่มดีขึ้นพอขับแล้วก็สนุกกับมันขับทุกวันทุกวันเริ่ม enjoy กับมันนะคะ แล้วก็พอวันก่อนที่จะสอบนะคะก่อนที่จะไปสอบขับนะคะเราก็ต้องไปอบรม เป็นการอบรมทบทวนเกี่ยวกับข้อเขียนนะคะกฎหมายกฎหมายจราจรนะคะการเบรกระยะห่างการเบรกถ้าฝนตกต้องเบรกระยะห่างขนาดไหนนะคะเปิดไฟสูงไฟต่ำคือเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็กฎจราจรที่เราต้องเรียนเพิ่มเติมนะคะที่นี่เรียกว่า sensibilisation นะคะนิดไม่แน่ใจว่าภาษาไทยเรียกอะไรค่าเรียนอยู่ที่สองร้อยสี่สิบฟรังนะคะสองร้อยสี่สิบฟรังแล้วก็เรียนประมาณ แปดชั่วโมงนะคะอบรมสองวันก็คือวันละสี่ชั่วโมงพออบรมอันนี้ผ่านแล้วนะคะก็พอได้ใบนี้มาเราถึงจะใช้ใบนี้เพื่อการสอบขับนะคะวันสอบขับต้องมีใบนี้ ก็เนี่ยค่ะนี่ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวนี้จะให้ดูละกัน นี่ นี่นะคะ อันนี้ข้อมูลส่วนตัวไม่ให้ดูแล้วกันนี่ อบรมเนี่ยนะคะทุกคน อบรม sensibilisation นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะประทับตาให้เราว่าเราผ่านการอบรมแล้วนะ เราต้องมีประทับตาตรงนี้มีผ่านการอบรมแบบนี้เราถึงจะไปสอบจริงได้นะคะ นี่ก็ไปอบรม อบรมเสร็จแล้วอบรมวันที่ ยี่สิบเก้าอ่ายี่สิบเก้า กับวันที่ สามสิบอ่าพฤศจิกนะคะ อบรม สอง วันจ่ายไป สองร้อยสี่สิบ อบรมเสร็จแล้วก็พอวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านี่ก็ไปเรียนขับกับครูอีกครูก็ test นิดว่านี่สามารถทำได้หรือเปล่า สามารถขับได้หรือเปล่านะคะ แกก็เออบอกว่าผ่านฉันส่งเธอไปสอบไปนะวันที่สิบวันที่อ่าสิบเอ็ดธันวานะคะ นี่ก็เออ วันก่อนที่จะสอบนะคะ ทุกคนนี่ตื่นเต้นมาก รู้สึกว่าเออตื่นเต้นจะจะตกใจไหมไปเรียนกับครูมันจะทำอะไรที่มัน ตื่นเต้นเกินไปไหมนะคะ แต่ว่าพอไปสอบพอถึงวันสอบจริงนะคะ นี่ก็ไปขับกับครูก่อนหนึ่งชั่วโมง นี่สอบบ่ายสามสิบห้าแล้วก็ก่อนที่จะสอบนี่ก็ไปเรียนกับครูก่อนหนึ่งชั่วโมงไปขับกับครูให้ลดการตื่นเต้นปรับกระจกให้พอดีกับเราปรับกระจกหน้ากระจกหลังให้พอดีปรับ ที่นั่งให้พอดีกับเราทุกอย่างนะคะ เรียนรู้ระบบในรถ ปุ่มว่าไฟตัดหมอกอยู่ตรงไหนฝนตกไหนต้องเปิดอะไรยังไงคือต้องต้องเรียนเกี่ยวกับรถทุกอย่างนะคะ พอถึงเวลาสอบจริงนี่กลับไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเต้นมากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน ไปถึงนะคะ ยื่นยื่นเอกสารยื่นใบขอสอบนี้นะคะ ยื่นใบขอสอบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็สอบ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที อันดับแรกเขาก็จะให้เรา ลองจอดเข้าซองก่อนนะคะ จอดเข้าซองผ่านก็จะออกไปขับขึ้นเขาผ่านหมู่บ้านเข้าเมืองขึ้นทางด่วนเบรกห้าสิบก็คือขับขับห้าสิบนะคะ แล้วก็ต้องเบรกแบบเบรกแบบหัวทิ่มเลยนะคะ แล้วก็ไปถอยหลังขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นทางด่วนคือในในใน ระบบที่เขาต้อง test เราเนี่ยค่ะ พอขับนึกก็ทำปกติขับไปก็เหมือนเรามั่นใจแล้วเราก็ไม่ได้ตื่นเต้นมากนะคะ ก็ขับไปปกติทำทุกอย่างแบบที่ครูสอนนะคะ ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ผ่านไปห้าสิบนาทีเร็วมากรู้สึกว่าอ่ะหมดเวลาแล้วฉันทำผ่านมาปุ๊บปั๊บอ่ะหมดเวลาแล้วนะคะ พอมาถึง กลับไปถึงขนส่งนะคะ พอจอดปุ๊บ ครูผู้คุมสอบเขาก็จะเปิดเอกสารของเราขึ้นมาแล้วเขาบอกอ้ามาดามเธอได้นะ แล้วเขาก็จะเขียนอ่าเอกสารเอ้เขาจะเขียนรายละเอียดตรงนี้นะคะ เขียนรายละเอียดตรงนี้แล้วก็ประทับตาให้ว่าเราสามารถ ขับได้แล้วนะ ทดสอบผ่านแล้วนะบันช่วงที่ครูบอกว่าเธอผ่านนะ นิดสั่นอย่างเงี้ยแหละค่ะทุกคน <laughs> จับใบนี่มาแล้วก็สั่นแบบนี้นะคะใจจับใบนี่มาดีใจมากๆแบบน้ำตาจะไหลนะคะ ดีใจมากๆรีบโทรบอกสามีรีบโทรบอกพี่เป้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่นิดรู้สึกว่าอุ้ยดีจังเลยนะคะ ในที่สุดเราก็ทำได้เป็นอีกหนึ่งความฝันที่เราสามารถทำได้ในประเทศประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่นิดจ่ายไปเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ อันดับแรกก็คือค่า ค่าถ่ายรูปสิบห้าฟรังก์แล้วก็ค่า ตรวจวัดสายตา ยี่สิบห้า ฟรังนะคะ แล้วก็ อบรมปฐมพยาบาล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็เรียนกับครูนี่ เรียนกับครูเนี่ยเขาคิดเป็นชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงละหนึ่งร้อยฟรังหนึ่งร้อยฟรังก็คิดเป็นเงินไทย ตอนนี้ก็ rate ประมาณ สี่สิบ นะคะ สี่สิบ บาทก็ หนึ่งร้อย ฟรังก็ สี่พัน บาทนะคะ หนึ่ง ชั่วโมง สี่พัน บาททุกคนแพงมากนะคะ แต่นิดได้เรียนไปแค่สิบชั่วโมงนะคะ บางคนอาจจะใช้เวลาในการเรียนมากกว่านิดนะคะ แต่นิดถือว่าโชคดีได้เรียนแค่ สิบ ชั่วโมงนะคะ ก็ สิบ ชั่วโมงก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วก็อบรม sensibilisation นะคะ สองร้อยสี่สิบ มีอะไรอีกไหมที่นิดลืม เดี๋ยวนะ ตรวจวัดสายตา สิบห้า เออ ตรวจถ่ายรูป สิบห้า ตรวจวัดสายตา ยี่สิบห้า แล้วก็ค่าสอบนะคะ ค่าสอบข้อเขียน แปดสิบ ฟรัง ค่าสอบข้อเขียน แปดสิบ เออ นี่แหละค่ะ นิดก็ หนึ่ง ค่าถ่ายรูป สอง ตรวจวัดสายตา ยี่สิบห้า แล้วก็ค่าสอบข้อเขียน แปดสิบ แล้วก็อบรมปฐมพยาบาล หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วก็เรียนกับครู หนึ่งพัน นะคะ แล้วก็อบรม sensibilisation สองร้อยสี่สิบ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน เห็นไหมทุกคน หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะคะ หนึ่งพันห้า อ้าว หนึ่งพันห้าร้อยเก้า คูณสี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อยเก้า คูณสี่สิบ เป็นเงินหกหมื่น หกหมื่นนะคะ ที่นิดทำ หกหมื่นสามร้อยหกสิบ เท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้เป็นแสนสองแสนขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้จ่ายราคานี้นะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติเราขับได้เร็ว เราก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าเรียนกับครู หลายชั่วโมงนะคะ บางคนได้จ่ายเป็น สามพัน สี่พันสวิสฟรังเลยนะคะ แต่นี่ได้จ่ายแค่พันเดียวในการเรียนกับครูเนาะ ก็ถือว่า ไม่ได้เยอะเลยนะคะ ก็ถือว่า อยู่ในระดับปกตินะคะ แล้วก็พอเราสอบผ่านแล้วนะคะ นิดสอบผ่านวันที่ สิบเอ็ด เนาะ เขาก็บอกว่าเราสามารถขับคนเดียวได้เลย สามารถ ขับไปไหนต่อไหนคนเดียวได้เลยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ รอให้ได้ใบขับขี่จริง น่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์เขาจะส่งใบขับขี่จริงมาที่มาที่บ้านนะคะ ให้เราที่บ้านเนาะ เราสามารถรอรับที่บ้านได้เลย แล้วก็ขับคนเดียวให้เอา L ออกได้เลยนะคะ ก็คือเอาเอา L ออกแล้วก็ขับได้เลยปกตินะคะ หลังจากนั้นก็น่าจะมีบิลมาเก็บอีกบิลหนึ่งในการสอบขับนี่แหละค่ะ น่าจะประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยนะคะ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้า นะคะ ในบวกไปอีก แปดสิบ ก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เท่านั้นที่นิดต้องเสียในการทำใบขับขี่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนรายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะ ในการทำใบขับขี่นะ ทุกคนมันไม่ได้ยากเกินเกินไปเนาะแต่มันก็ไม่ได้ง่ายสักทีเดียวนะคะ ทุกคนนิดมั่นใจว่าถ้าเราตั้งใจที่จะทำมันจริงๆนะคะ ยังไงเราก็ทำได้ค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนที่กำลังทำใบขับขี่สวิสอยู่นะคะ ขอให้ทุกคนได้มันมาครอบครองในเร็ววันนะคะ แล้วก็ให้ภูมิใจตัวเองมากๆเลยนะคะ ที่เราสามารถทำได้ เพราะว่ามันใครขับได้ที่ประเทศสวิสนี่คือ สุดยอดนิดนิดกล้าพูดเลยว่าสุดยอดมากๆเพราะว่าแต่จะผ่านเผื่อจะผ่านแต่ละด่านนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ ก็นั่นแหละค่ะคลิปนี้ยาวมากเลยนี่จะตัดเป็นสอง อี พี แล้วกันเนาะเพราะมันน่าจะอู้เกือบจะ สามสิบ นาที หรือว่าไม่แน่อาจจะลงเป็นคลิปเดียวไปเลยใครชอบฟังก็ฟังใครไม่ชอบฟังก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ที่แน่ๆก็คิดถึงทุกคนนะคะ เดี๋ยวมีเวลามาทำคลิปทักทายพูดคุยกันเหมือนเดิมนะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะทุกคนคลิปนี้ไปละค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย